พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon เปิดตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ มีหุ้นหนึ่งตัวที่ราคายังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องจากปลายสัปดาห์ก่อน เปิดการซื้อขายหุ้นบวกไปกว่า 7-8% นับย้อนหลังไปไม่ถึง 2 สัปดาห์ ราคาหุ้นบวกมา 4 บาท 40 สตางค์หรือปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 61% ในขณะที่มูลค่าและปริมาณการซื้อขายมีเข้ามาหนาแน่นผิดปกติตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อน โดยเฉพาะในเช้าวันนี้ที่ติดอันดับหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นสูงสุดเทียบกับ 5 วันทำการก่อนหน้า โดยปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นกว่า 200% ทิปโก้จัดเป็นหุ้นเด็ดที่เพิ่งจะพ้นจากบัญชี Cash Balance มาหมาดๆช่วงเช้าวันนี้ ในเชิงผลประกอบการ ทิปโก้มีกำไรในปีที่แล้วลดลงเหลือ 77 ล้านบาท แต่ในไตรมาสแรกปีนี้กำไรสุทธิกลับพุ่งสูงถึง 40 ล้านบาท แต่เพียงแค่ผลประกอบการที่ฟื้นตัว ไม่เพียงพอที่จะทำให้ราคาหุ้นทิปโก้ร้อนแรงได้ขนาดนี้ ดูจากไส้ในแล้ว ทิปโก้เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำผักและผลไม้รวม ซึ่งมีการแข่งขันที่รุนแรง ในงบปีก่อน ถ้าไม่รวมกำไรจากมูลค่าหุ้นที่ทิปโก้ถือในทัสโก้ สัดส่วนประมาณ 24% งบการเงินของทิปโก้จะถึงขั้นขาดทุน ดังนั้นประเด็นการเก็งกำไรในรอบนี้ ก็คือประโยชน์ที่จะได้จากการถือหุ้นทัสโก้ ซึ่งแรงจัดข้ามปีบวกกันมาแล้วกว่า 2 เท่าตัว ปีนี้จึงจัดเป็นปีที่ดีของทิปโก้ เพราะนอกจากอากาศร้อนทำให้น้ำผลไม้ขายดีแล้ว ยิ่งราคาหุ้นทัสโก้แรงขึ้นเท่าไหร่ งบของทิปโก้ก็จะยิ่งดูดีมากขึ้นเท่านั้น นักวิเคราะห์ประเมินประโยชน์ที่ทิปโก้จะได้จากการถือหุ้นทัสโก้ราว 370 ล้านหุ้น คำนวณจากราคาปิดทัสโก้เมื่อวันศุกร์ 16 บาท 30 สตางค์ จะได้มูลค่าเงินลงทุนราว 6,000 ล้านบาท ในกรณีอนุรักษ์นิยม มูลค่าหุ้นทิปโก้ไม่ควรต่ำกว่า 12 บาท และหากทัสโก้ยังแรงขึ้นได้อีก มูลค่าหุ้นทิปโก้คงไม่อั้นอยู่ที่ 12 บาทอย่างแน่นอน ในทางกลับกัน หากทัสโก้ปรับตัวลงแรง นักลงทุนคงต้องใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษ